ไปดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะ กรณีที่มีคนร้ายยิงต่อสู้กับตำรวจทางหลวงบนถนนมอเตอร์เวย์ในพื้นที่อำเภอบางปะกงเนี่ยนะคะ ล่าสุดเนี่ยตำรวจพบรถกระบะคันที่ก่อเหตุแล้วนะคะแล้วก็รู้ตัวแล้วด้วยค่ะว่าคนร้ายเป็นใครนะคะนี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันก่อนค่ะคุณผู้ชมเป็นเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.บางปะกงนะคะที่ไปกับตำรวจภูธรภาคสองและกองปราบปรามติดตามรถกระบะคันหนึ่งนะคะโดยการตรวจสอบกล้องวงจรปิดและสอบปากคำคนขับรถสไลด์ที่มายกรถกระบะไปจากนิคมอุตสาหกรรมทองโกรที่อำเภอเมืองชลบุรีคนร้ายเอารถไปจอดทิ้งไว้หลังเกิดเหตุนะคะ จนกระทั่งทราบว่ารถกระบะเชฟโรเลตคันที่ก่อเหตุนั้นถูกนำไปจอดเอาไว้ที่อู่แห่งหนึ่งในอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีตำรวจก็ตามไปยึดเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะขณะที่อีกส่วนหนึ่งก็ไปที่บ้านของคนร้ายในอำเภอศรีราชาเหมือนกันแต่พบว่าบ้านปิดนะคะบ้านปิดเงียบซึ่งคาดว่าจะหนีไปแล้วและตำรวจกำลังติดตามตัวอยู่นะคะ สำหรับเหตุการณ์คนร้ายยิงปะทะกับตำรวจมอเตอร์เวย์นะคะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนประมาณ ห้าทุ่ม ตำรวจทางหลวงเนี่ยตรวจสอบรถกระบะคันหนึ่งที่จอดอยู่บริเวณที่จอดรถฉุกเฉินของถนนมอเตอร์เวย์กิโลเมตรที่ สี่สิบสี่ ขาเข้ากรุงเทพ ในเขตอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะตอนที่ตรวจเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เห็นว่าคนขับมีพิรุธแล้วชักปืนออกมาจากเอวก็เลยเข้าจับกุมนะคะตอนนั้นก็เกิดเหตุชุลมุนขึ้นแล้วก็มีการยิงกันกลางถนนแต่ว่าสุดท้ายแล้วคนร้ายเนี่ยขับรถหนีไปได้นะคะ